ป้ายยามาอีกแล้วนะครับ ถ้วยอนามัย ต้องโทรไปคุยกับเธอคนนี้กันครับ เขินนะครับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณบุ๋มบิ๋มหรือคุณจันจิราใช่ไหมครับสวัสดีครับขอเรียกเป็นคุณบุ๋มบิ๋มเนาะอ่า
บุ๋มบิ๋มค่ะ ได้ค่ะ
แม่ก็เปิดหัวเรื่องแบบผมก็ยังเขินเลยครับผมถ้วย
<laughs> ค่ะ
อนามัยนะครับผมอันนี้สามารถที่จะเผยแพร่แล้วก็สามารถจะให้ข้อมูลด้วยได้ใช่ไหมครับผม
ได้ค่ะ
แม่
ยินดีเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องเราต้องเกริ่นก่อนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้แทนผ้า
ผ้าอนามัย
ทด ทดทดแทนใช่ไหมครับอันนี้อ่า
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับสุภาพสตรีนะครับผมอ่า
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเป็นอุปกรณ์หรือวัสดุตัวหนึ่งที่สำหรับคนที่รักโลกของเราก็คือเอ่อมันสามารถที่จะใช้ซ้ำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลดการใช้ขยะด้วยค่ะ
อืมแหมผมเองต้องบอกว่าประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตผมนะครับก็เคยใช้ผ้าอนามัยเหมือนกันอ่ะเนื่องว่าเนื่องด้วยว่าผมเคยเป็นริดสีดวงครับผมอันนี้ก็ต้องต้องเคยบอกเลยอาการของริดสีดวงคือมันมีเลือดหยดเนาะดังนั้นก็
ค่ะ ค่ะ
เลยจะต้องใส่ผ้าอนามัยเหมือนกันดังนั้นก็เคยสัมผัสผ้าอนามัยเหมือนกันว่าวิธีการใช้เป็นอย่างไรอ่ะตรงนี้เดี๋ยวทางคุณจะเรียนคุณคุณบุ๋มบิ๋มแล้วกันเนาะอ่ะ
ค่ะ
ให้ให้ความรู้กับน้องๆเพราะเราต้องบอกว่าเราอยู่ในโลกแห่งอ่าสมัย Gen Gen Z Gen X Gen Y Gen อะไรต่างๆตอนนี้เราพัฒนากันมาแล้วให้ความรู้เรื่องอ่าอ่าเกี่ยวกับเรื่องเพศได้เชิญเลยครับ
ค่ะก็คืออย่างผู้หญิงเนี่ยค่ะถ้าเกิดมันถึงถึงวัยแล้วเนี่ยก็จะเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้อะคือผ้าอนามัยทีเนี้ยผ้าอนามัยเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะประมาณสี่ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ให้ผมผมถามข้อมูลได้ไหมครับเผื่อเป็นความรู้ผู้หญิงโดยทั่วๆไปเนี่ยก็คืออายุสิบต้นๆใช่ไหมครับผมแล้วแต่คนบางบางคน
ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะโอ้เดี๋ยวนี้บางคนเป็นเร็วเหมือนกันนะคะเจ็ดแปดเก้าขวบก็เป็นนะคะ
อ่าก็คือในในส่วนของเวลาเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์นะครับผมอ่าผู้ชายก็จะมีในส่วนของหนวดหนวดเคราขึ้นมาอ่าเสียงเปลี่ยนเสียงเขาเรียกว่าอ่า
ค่ะ
กล่องเสียงอะเนาะอ่าผู้ผู้ชายก็จะเกิดเหตุตรงนี้แต่ผู้ผู้หญิงก็จะมีในส่วนของผู้ชายเรียกนมแตกพานอย่างเงี้ยนะผู้หญิงก็จะมีขออนุญาตนะครับมีในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของร่างกายแต่ว่าอย่างหนึ่งที่จะบอกได้ว่าผู้หญิงเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์แล้วอ่ะเฮ้ยผมพูดอย่างนี้ถูกไหมอ่ะผมก็เริ่ม
ค่ะ ค่ะ ไป ค่ะ ถูกค่ะ
ผมก็เริ่มสับสนตัวเองเหมือนกันผมต้องขออภัยเพื่อนๆที่อยู่สายทางวิชาการด้วยนะอ่ะคือ
<chuckles>
พออายุสิบกว่าสิ่งหนึ่งก็คือที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายของสุภาพสตรีก็คือการมีประจำเดือนใช่ไหมครับ
ประจำเดือนค่ะ
เออมันมันก็คือการเอ่อที่ถ้ายังไม่มีการผสมกันระหว่างไข่กับอสุจิใช่ไหม
ค่ะ
ร่างกายก็จะมีการบีบรัดเพื่อเอา เลือดประจำเดือนออกมาที่เตรียมเตรียมพร้อมที่จะเอาไว้ใช้สำหรับตัวให้มดลูกได้ให้ไข่ไข่และอสุจิเกาะเพื่อจะให้เด็กเกิดขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีการอ่า
ออกมา
อ่า เออผมเอง
ปฏิสนธิระหว่าง
อ่าใช่ เลือดประจำเดือนก็จะถูกบีบออกมาตามร่างกายตามธรรมชาติ
ค่ะ
อันนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วในสมัยก่อนของของของคุณบุ๋มบิ๋มเนี่ย โหยิ่งพวกเราเป็นคนตาบอดเนี่ย เรามีเรามีการให้ความรู้ต่อกันยังไงคุณครูให้คุณแม่ให้หรือว่า
ค่ะ
ใครบอกกันอย่างเงี้ยเรื่องการใช้ผ้าอนามัย
เออเมื่อก่อนนี่ตอนเด็กๆมากๆเคยเห็นแม่ใส่ผ้าอนามัยค่ะก็เลยถามแม่มันคืออะไรหรออะไรเงี้ยแม่ก็บอกเดี๋ยวโตขึ้นมาก็รู้เองอะไรเงี้ยแต่แม่ก็บอกนะคะว่าแบบ
อืม เออมัน อืมอืมอืม
เออเดี๋ยว เดี๋ยวพี่บิ๋มโตมาเนี่ยต้องใช้ผ้าอนามัยนะอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาเขาเอามาติดที่กางเกงในให้ดูว่ามันติดแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วเอาจริงๆพอถึงวันนั้นจริงๆเราก็
อืม
เราก็พอจะรู้แหละว่าว่าเอาจริงมันใส่ยังไงเพราะเรารู้ว่ามันต้องเอามารอง
อืมอืมอืม
เพื่อที่จะให้กางเกงไม่เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้เป็นปัญหามากมายค่ะ
ครับ พอเราใช้เนี่ยมันก็จะเอ่อเขาเรียกซึมซับในส่วนของเลือดประจำเดือนไปก็อาจจะแล้วแต่ชั่วโมงตามขนาดความหนาความบางใช่ไหมครับอย่างนี้
แต่ ใช่ค่ะแต่บางบางเอ่อผ้าอนามัยบางยี่ห้อนี่ก็คือบางแต่ว่าซึมซับได้ดีนะคะ
อืมบางอัน
มีมีเหมือนกันค่ะ
ต้องเลือกกลางวันบางอันต้องเลือกกลางคืนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีหลายแบบแบบบางแบบหนาแบบ มีปีกแบบไม่มีปีก
อ่าแบบมีกลิ่น
แบบกลางวันกลางคืน
กลิ่นหอมแบบเอ่อเอ่อเขาเรียกไร้กลิ่น
ใช่ค่ะแบบเย็น
เอาแบบเย็นอีกโอ้โหมาครบ
<laughs> คูลใช่ค่ะ
เออมาครบเลย
โซฟีคูลิ่งค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วใช้เสร็จแล้วก็คือเราก็ต้องใส่พับใส่ถุงกระดาษหรือว่าจะเป็นถุงพลาสติกเพื่อมัดปากให้เรียบร้อยแล้วก็ทิ้งเออมันก็กลายเป็นขยะ
ทิ้ง
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะบางคนเขาก็ห่อกระดาษเสร็จแล้วก็ไปใส่ถุงอีกทีด้วยนะคะ
อ่า
แล้วก็แบบเอาไปทิ้งเงี้ยเขารู้สึกว่าโหมัน
มันหลายขั้นตอน
หลายอย่างแล้วไหนจะค่ะไหนจะขยะจาก จากตัวผ้าอนามัยเองที่เป็นพลาสติกเป็นอะไรที่ห่อหุ้มอีกอย่างเงี้ยค่ะ
เออซึ่งซึ่งเขาบอกว่าห้าม ห้ามเลยในการทิ้งลงในอ่าถังชักโครกใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เพราะเพราะมันจะทำให้ชักโครกตันได้ นะ
ตันเลยค่ะ
อืมเออแต่ว่าวันเนี้ยวันนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องของเราแล้วดีกว่าวันนี้จะมาป้ายยาโอ้โห
ค่ะ
เป็นการป้ายยาที่
น่าสนใจ
เออ
ค่ะ
ผมผมเคยรู้สึกผมเคยจับครั้งหนึ่งไปไปไป
ค่ะ
ไปท่องเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เลยได้สัมผัสเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า ถ้วยอนามัยนะครับ อ่ะ
ค่ะ
มันมันชื่อว่าอะไรนะครับถ้วยอนามัย
ถ้วยอนามัยค่ะ
คือ คือบอกวัตถุ
เปลี่ยนจากผ้าอนามัยเป็นถ้วยอนามัย
อ๋อแล้วบอกวัตถุประสงค์ข้อดีของเขาหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือข้อดีของถ้วยอนามัยเนี่ยค่ะจริงๆ คือ รักโลกค่ะรักโลกคือไม่สร้างขยะให้กับโลกแล้วก็ สามารถใช้ซ้ำได้เป็นระยะเวลานานด้วยนะคะ
อืม
ที่ที่ซื้อมานี่เหมือนเขาเคลมมาว่าสิบปีนะคะแต่เอาจริงๆไม่รู้จะใช้ได้นานแค่ไหน
เอ่อ วัสดุวัสดุของมันน่ะมัน
วัสดุ
อ่า
เป็นซิลิโคนค่ะ
ซิลิโคนทำเป็นรูปถ้วยขึ้นมาอย่างนี้เหรอครับ
ค่ะจะเป็นรูป เอออารมณ์แบบคล้ายๆกรวยนะคะแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเลยหรอกค่ะ
อืมอืมอืม
คล้ายๆกรวยเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ก็จะเป็น ก้านค่ะ
มีก้านให้ด้วยเออเออ
มีก้านให้ค่ะแล้วก็ข้างบนก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกรวยค่ะ
ครับ แล้วแล้วเอ่อมันมีขนาดไหมครับเพราะว่าอย่างเอ่อความผมก็ไปกับแม่บ้านของผมประจำเนี่ยก็เวลาซื้อมันก็จะมียี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบหกเซนยาวไปถึงสามสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันมีขนาดไหมครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม แอล หรืออะไรไหม
เออเท่าเท่าที่ดูไม่ได้แจ้งขนาดแบบละเอียดมากแต่เขาจะแจ้งว่า
ครับ
อ่ามันจะมีไซส์ก็คือมินิ
อ่ะ
สำหรับ คนที่แบบ
ตัวเล็ก
โอ้ยไม่กล้าลองจะใส่ได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ๋อ อืม อืม
สำหรับวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล็กๆ
ครับ
แต่ทีนี้อันนี้มันจะเต็มเร็วค่ะสำหรับคนที่มามาก
อ๋อคือคือไซส์ของไซส์ของถ้วยอนามัยก็ อ่าสัมพันธ์ไปกับปริมาณที่เก็บเก็บในส่วนของเลือดประจำเดือนด้วย
ใช่ค่ะมันก็จะเล็กลงถ้าเป็นมินินะคะ
อ่ะ อ่ะแล้วมีขนาดไหนต่อครับจากมินิแล้ว
แล้วก็จะเป็น A ค่ะ
A อ๋อไซส์ O
ก็คือ
ครับ
ค่ะ A นี่คือสำหรับคนปกติเลยค่ะผู้หญิงปกติที่ยังไม่มีน้องค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อยังไม่มีลูกอ่าตอนนี้นะครับอ่าอ๋อครับผม
ค่ะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งจะเป็น B ค่ะ
อ๋อ
B นี่คือสำหรับคนที่มีลูกแล้วนะคะมีน้องแล้ว
อ๋อแบบคนที่เคยคลอดลูกแล้วด้วยตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของอุ้งเชิงกรานก็มีการขยายตัวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ่าก็จะมีไซส์มินิ สำหรับเอ่อคนอยากลองแบบขนาดเล็กสุดก่อนแล้วก็มา A มาตรฐานทั่วไป
ค่อยใช่ค่ะ
อ่า ครับแล้วก็ B ที่เป็นแบบอ่าไซส์ใหญ่สุดนะครับผมอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วในในส่วนของตรงนี้ครับอ่า วิธีการจะใช้งานก่อนที่เราจะใช้เนี่ยเอ่อเราต้อง ต้องดูแลทำความสะอาดเขา เหมือน แต่ผ้าอนามัยเนี่ยเราซื้อมาถึงปุ๊บเราก็ฉีกถุงปุ๊บแล้วก็ แปะแปะกาวมันจะเป็นกาวสองหน้าใช่ป่ะแปะที่กางเกงในเราได้เลยอันนี้อันนี้ผมเคยใช้แต่ว่าแล้วอย่างเงี้ยเราต้องมาทำความสะอาดเขาก่อนหรือว่า
ใช้ได้เลย แฝกใช้ได้เลย ค่ะ
ดูแลอะไรยังไงก่อนไหม
ตอนที่ได้มารู้สึกว่ามันมันจะเปื้อนเปื้อนมันไม่ได้สกเปื้อนแบบสกปรกนะคะเหมือนมันจะเป็นฝุ่นเป็นอะไรไม่รู้ค่ะทีนี้ก็เอาจริงก็ล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะแล้วก็ทีเนี้ยก็ต้องต้มน้ำร้อนค่ะต้มน้ำร้อนแล้วก็เอาไอ้ถ้วยเนี่ยใส่ลงไปแต่ว่าจริงๆอะมันมีเครื่องต้มเครื่องเครื่องต้มถ้วยอนามัยแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาลองนะคะ
อืม โอ้มีมีเครื่องต้มโดยเฉพาะอีกเลยนะครับผม
แต่นี้ก็ใช้ ใช่ค่ะมีเครื่องต้มแยกไปอีก
อ่ะแล้ว พอเราพอเราไม่มีเนี่ยเราใช้เราเราเราก็ใช้เตาไฟฟ้าใช้เตาแก๊สกับเอาหม้อตั้งปกติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่นี่คือก็คือใช้กระติกน้ำร้อนแล้วกดน้ำใส่ภาชนะแล้วเอาไอ้ถ้วยเนี่ย
อ๋อ
จุ่มลงไป
อย่างอย่างเราก็หา
เหมือนเอาลงไปต้มน้ำในนั้นเลยค่ะ
อย่างเราก็หากะละมังใบหนึ่งหรือแก้วใบหนึ่งที่เราจะใช้สำหรับตรงนี้โดยเฉพาะที่รับน้ำร้อนได้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็กดน้ำร้อนใส่ปุ๊บแล้วก็เอาเจ้าตัวเนี้ยจุ่มลงอ่าให้มันจมลงไปในน้ำเพื่อ
ใช่ค่ะ
เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรค
ฆ่าเชื้อโรคถูกต้องค่ะ
อ่า
ทีนี้พอเราฆ่าเชื้อโรคเสร็จเนี่ยเราก็
ทำ
สามารถนำมาทดลองใช้ได้เลยนะคะ
ต้องรอให้มันแห้งก่อนไหมครับอย่างนี้
อืมเอาจริงๆมันไม่จำเป็นค่ะ
อ๋อไม่จำเป็นเลยนะ
เอาจริงโดนน้ำร้อนมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเปียกเลยนะคะเอาจริง
อ๋อมัน
มันรู้สึกว่ามันมันแห้งๆไงก็ไม่รู้ค่ะตอนที่ออกมา
อ๋อมันเป็นวัสดุที่แห้งไวด้วย อ่า
ใช่ค่ะ
เออแล้วอย่างนี้อย่างนี้ครับพอ
แล้ว
แหม มันจะอันต่อไปเนี่ยเพื่อนเพื่อนๆครับเริ่มคุยยากแล้วอ่า
<laughs>
สำหรับสำหรับยิ่งยิ่งพอพวกเราเป็นคนตาบอดเนาะมันไม่เหมือนกับในส่วนของคนตาดีที่เขาจะเป็นคลิปวิดีโอเลยใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็จะมีคลิปว่าวิ
อันนี้ต้องอธิบายแบบละเอียดเลย
มีคลิปว่าเอ๊ะมันจะเอาอันนี้ต้องขออนุญาตเรียกเป็นน้องสาวเนอะอ่ะ
ค่ะ
อ่าก็คือ อวัยวะเพศขอเรียกเป็นน้องสาววิธีการตัวเนี้ยก็คือถ้าเป็นผ้าอนามัยจะอยู่ภายนอก
ค่ะ
แต่ตัวเนี้ยต้องต้องเอาไปเข้าไปไว้ภายในน้องสาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหนึกภาพไม่ออก แล้ว
อืม
เออพอมันทำเป็นรูปกลวยแล้วแสดงว่ามันต้องพับได้
ใช่ค่ะพับได้เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนใช่ไหมคะมันสามารถแบบ
เพราะมันเป็นซิลิโคนอ่าอ่า
พับได้ค่ะ
ครับ ครับ เอออันนี้ผมผมเริ่ม
ทีนี้ก็จะสงสัยใช่ไหมว่ามันเป็นกลวยแล้วมันจะใส่ไปไงมันดูใหญ่ๆอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ความไอตอนที่มันออกมาเป็นรูปกลวยเนี่ยมันมันถึงแบบขนาดแบบฝ่ามือเราไหมหรือไม่ถึง
ไม่ไม่ถึงค่ะแต่มันก็
เราไม่ถึง
คืออย่างอย่างของ ผู้ผู้หญิงเนี่ยค่ะมันไม่ได้แบบ เป็นเปิดอะไรขนาดนั้นมันต้องสอดเข้าไปอยู่ดีอะค่ะซึ่ง
อืม
ใหญ่ๆอย่างนั้นมันก็น่าจะสอดเข้าไปยากมันมันต้องพับอีกอะค่ะ
อืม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 
ทีนี้วิธีการก็คือว่า อย่างมันเป็นกรวยเนี่ยค่ะเราก็พับพับปากคือพับไปด้านแนวด้านข้างนะคะไม่ได้พับจากก้านมาหาตรงปากก็คือพับให้ อ่ายังไงดีนะ สมมุติว่าเราเราบีบมันให้เป็นแบนๆแล้วก็พับจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้พับ
อืม
แบบ
คือคือตัวตัวก้านเอาไว้เอ่ออยู่ภายนอก
ด้านนอกใช่ค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะแล้วเราพอเราพับเสร็จเนี่ยเราก็เอาสอดเข้าไปค่ะ
อืม
สอดสอดเข้าไปเรื่อยๆจน เดี๋ยวมันจะรู้สึกได้เองว่ามันมันน่าจะพอได้แล้วไม่ได้สอดไปจนแบบบางคนกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดเข้าไปข้างในหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันไม่ขนาดนั้นค่ะ
อ่า
เราสอดเข้าไปเดี๋ยวเราจะรู้แล้วว่าเออมันน่าจะพอดีแล้วก้านมันก็
มันจะโผล่ก้านมันจะโผล่ออกมาเยอะไหมครับ
พูดง่ายคือเราต้อง โผล่ ใช่ค่ะมันมันจะยังมีให้เราจับได้อยู่นะคะแต่ว่าพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย
ครับ
พอมันเข้าที่เนี่ยเวลาเรานั่งเราอะไรมันมันมันจะไม่ได้แบบโผล่ออกมาจนนั่งไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะมันเข้าไปข้างในหมดเลยค่ะ
คือคือพอเราใส่เข้าไปข้างในหมดแล้วเราก็สามารถที่จะใส่กางเกงในใส่กางเกง อ่าปกติใส่กระโปรงกระโปรงได้ปกติเลย
ได้ ปกติเลย ใช่ค่ะ
แล้วมันมันจะเหมือนความรู้สึกไหมเวลาอย่างเช่นอ่าตอนที่สมัยก่อนที่ผมใส่ผ้าอนามัยแต่ผมผมปิดไว้ด้านด้านหลังก้นผมนะอ่า
ค่ะ
เวลานั่งแล้วมันจะรู้สึกว่ามัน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 ตุงอ่ะเออมันนั่งลงไปแล้วมันเหมือนนั่งบนอะไรไม่รู้ตอนนั้นที่ที่ผมผมก็ใช้อยู่ประมาณเกือบเดือนเหมือนกันอย่างเงี้ย
เอาจริงไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าถ้าเรานั่งผิดท่าถ้าเรานั่งแบบ สมมติว่าเรานั่งยองๆหรือเรานั่งอะไรเงี้ยมันมันก็คงมีรู้สึกบ้างแหละว่าเราใส่อะไรแต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้าเราใช้ชีวิตปกติ
ครับ
ทั่วไปยืนนั่งเดินอะไรเงี้ยค่ะปกติแบบปกตินะคะ
อืม
เราก็ไม่รู้สึกอะไรเลยพูดตรงๆเหมือนกับไม่ได้ใส่หรือไม่รู้อะไรเลยอะค่ะเอาจริงเหมือนเราไม่ได้ใช้อะไรเลย
ซึ่ง ในหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็จะมีประจำเดือนอย่างเงี้ยก็คือประมาณอ่าสองวันถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่คนใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งตรงเนี้ยโหพอมันเป็นหลายๆวันอย่างเงี้ยมันมันพอเป็นพอแบบอันชิ้นเดียวเนี่ยวันต่อวันเลยหรือเราต้องมีสแปร์ด้วยครับหรือว่าใช้เสร็จอ่ะพอเราอย่างเงี้ย ถามต่อไปอีก มันกี่ชั่วโมงครับมันถึงจะ เออรู้สึกว่าเต็มแล้วต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยโอ้
เอ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนอีกค่ะน่าจะ ประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมงได้ค่ะหรือถ้าเราไม่มั่นใจเราเราเช็คกลางวันเช็คเย็นอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะมันไม่ได้เต็มเร็วขนาดนั้นค่ะจริงๆในความรู้สึกที่ใช้มา
แล้วแล้วพอ เอ่อ สมมุติว่าวันเนี้ยมันเราเราออกจากบ้านไปประมาณสามสี่ชั่วโมงเราใส่เสร็จแล้วกลับถึงบ้านปุ๊บ เอาออกยังไงแล้วก็ต้องทำความสะอาดยังไงครับ
ค่ะวิธีการก็คือว่า เราจะต้องเหมือนนั่งหรือยืนก็ได้ค่ะแล้วก็
ครับ
เราจะใช้วิธีการเหมือนเราเอ่อเราเบ่งอะไรเงี้ยค่ะเพื่อช่วยให้มันขยับออกมานิดนึง
จับจับตัว จับตัวปลายที่มันยื่นออกมานิดนึงน่ะนะครับ
ใช่ค่ะ
ดึงดึงเบาๆอย่าห้ามแรงใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ดึงตรงปลายแล้วก็ดึงค่อยๆดึงค่อยๆดึง
แล้วแล้วมันจะ
หรือถ้ามัน
มันจะหกไหมอะครับอย่างนี้พวก
ดึง ไม่ค่ะเราดึงออกมาตรงๆมันเป็นมันเป็นซิลิโคนแล้วพอมันเข้าไปในนั้นมันเป็นสุญญากาศนะคะ
โอ้คือ
เหมือนเหมือนสุญญากาศนะคะ
คือเลือดประจำเดือนก็จะถูกเก็บไว้อยู่ในนั้นเลย
แล้วพอเรา ใช่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงออกมาแล้วก็ถ้ามันดึงก็ออกไม่ได้ก็ค่อยๆดึงค่อยๆบีบสักพักมันออกมาพอมันออกมามันก็เป็นคือลักษณะก็คือรูปเหมือนเดิมเป็นรูปถ้วยเหมือนเหมือนตอนแรกที่ที่ใส่เข้าไปอะค่ะ
ครับ แล้วคราวนี้
แล้วก็จะมีประจำเดือนอยู่ในนั้น
เราจะต้องทำอย่างไรกับประจำเดือนแล้วทำความสะอาดตัวถ้วยอนามัยนี้อย่างไรครับ
แล้วก็นำประจำเดือนเททิ้งค่ะเททิ้งในโถส้วม
โถชักโครกเลยอ่าครับ
ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ แล้วก็นำ นำถ้วยไปล้าง
อ๋อทำความสะอาดแบบพื้นฐานก่อน
ใช่ค่ะล้างแล้วก็ใช้ซ้ำได้เลยนะคะ
นะ
แต่ว่าถ้าหมดรอบประจำเดือนเมื่อไหร่ให้เราเอาไปทำไปต้มอีกค่ะฆ่าเชื้อโรคแล้วเราก็เก็บไว้ใช้
อืม อ๋อคือ คือไม่ต้องต้มทุกวันใช่ไหมครับผม
ใหม่ ไม่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าใครกลัวขนาดนั้นก็ก็จริงๆต้มได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต้มตอนหมดรอบก็ได้นะคะ
อ่า อืม แล้วอย่างนี้เราเราคิดว่ามีอันเดียวพอหรือต้องมีสแปร์ไว้สองอันสามอันเผื่อไว้ใช้สลับครับ
เอ จริงๆมีอันเดียวน่าจะพอค่ะ จริงๆนะคะส่วนตัวคิดว่ามันมันมีอันเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วแบบเราก็แค่ออกแล้วก็ล้างแล้วก็เอากลับไปใส่ใหม่
อืม
มันก็อย่างอย่างว่าแหละเนาะที่เขาบอกว่าใช้ซ้ำได้อะไรเงี้ย
อืม นะก็บอกกับ
แล้วก็
ครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ แล้วก็ทีเนี้ย ใช้คือใช้เนี่ยประจำเดือนอ่ะมันจะแทบไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่ามันมันเป็นสุญญากาศพอมันเข้าไปแล้วก็มันไม่โดนอากาศเลยค่ะไอตัวประจำเดือนเนี่ยค่ะ
อ๋อเพราะว่าปกติถ้าถ้าอ่าเราเป็นอย่างเช่นอ่าผมผมขอเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะไม่เป็นไรละกันก็ผมเป็นริดสีดวงเลือดจากริดสีดวงมันก็เข้าไปที่ผ้าอนามัยอย่างที่ผมผมเคยเป็นเนาะมันก็จะมีกลิ่นของเลือดเนี่ยเอ่อเพราะว่าติดอยู่ที่ผ้าอนามัยทำให้ แล้วมันมีการเอ่อสัมผัสกับอากาศภายนอกด้วยอ่าเพราะมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอกร่างกายแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ
เออ อืมตัวนี้เพราะ
มันโดนอากาศ
ตัวนี้มันมันก็พูดง่ายๆอยู่ภายในร่างกายแต่เป็นอยู่ส่วนปลายสุดของร่างกายเราอ่ะ
ค่ะ
ทำให้ไม่ได้สัมผัสกับอากาศโดยตรงทำให้อ่าเราก็มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้น
ค่ะ
อืม ใครครับใครครับที่เหมาะกับการ
เนาะ
หันมาใช้เจ้าถ้วยอนามัยนี้อ่ะคงคงบอกสุภาพสตรีเนาะอ่ะเชิญครับ
สุภาพสตรีทุกคนเลยค่ะตอนนี้ คือ
อืม
จริงๆอยากเชิญชวนมากเลยค่ะอยากเชิญชวนให้มาใช้เพราะว่ามัน มันลดขยะจริงๆแล้วก็ ถ้าตอนแรกมันอาจจะดูแบบไม่กล้าใช้หรือว่าเฮ้ยมันยังไงอย่างเงี้ยแต่แต่เอาจริงๆพอได้ใช้แล้วมันจะติดใจค่ะ อันนี้กล้าพูดได้เลยว่ามันจะติดใจแบบเออรู้อย่างนี้ใช้นานแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เอาเราเรามาคราวนี้เรามาเทียบราคากันหน่อยดีกว่านะ เจ้าขอถามราคาเลยแล้วกันครับเจ้าถ้วยอนามัยนี้เอาเอา ราคาแบบไซส์มาตรฐานแล้วกันไซส์ A ครับ
ค่ะ
ต่อชิ้นเท่าไหร่ครับ
ราคาเท่ากันค่ะตอนที่ซื้อใน Shopee เนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ก็ถือว่า
แต่ว่าจริงๆไม่รู้ว่ามียี่ห้ออื่นราคาอื่นอีกไหมนะคะแต่คิดว่ามี
อ๋อ แสดงว่ามีลิงก์ใช่ไหมครับอันนี้
มีค่ะมีลิงก์
อ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหลังรายการส่งให้ด้วยนะครับเราจะได้แปะใน description ให้เพื่อนๆใน YouTube เผื่อเพื่อนๆสนใจแต่ถ้าใครหลังไมค์ก็ติดต่อไปทางคุณบุ๋มบิ๋มหรือว่า ติดต่อทางผมได้แต่ผมเอง ทางเรา ซี อาร์ Review หรือ Customer Review นะครับก็คือลูกค้าไม่ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะไม่ได้ไม่ไม่มีสปอนเซอร์ด้วยนะอันนี้ อ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือใช้ดีแล้วก็บอกต่อค่ะ
เรามาลอง คำนวณกันดูคือเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าเราสามารถใช้ได้ไปเรื่อยๆจนกว่าอุปกรณ์จะเสียหายเหรอครับอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วเราค่อยเปลี่ยน
เทียบกับผ้าอนามัยที่อาจจะเป็นขออนุญาตบางยี่ห้อนะก็ห้าแผ่นหกแผ่นก็ สามสิบบาทสามสิบเก้าบาทอย่างนี้
ใช่ค่ะแล้วซื้อเยอะด้วยนะคะเดือนหนึ่ง
เพราะมีใส่ทั้งกลางวันและใส่ทั้งกลางคืนด้วยใช่ไหมครับผม
ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้องเปลี่ยนบ่อยด้วยบางทีประจำเดือน ยังไม่ทันได้มาเราก็กลัวจะมาเราก็ใส่รอไว้แล้วมันก็ไม่มาอะไรเงี้ยค่ะบางที
เออมันมันมันก็ไม่สามารถนำมาใส่ซ้ำได้อีกแล้วอ่า
ใช่ค่ะแต่อันนี้คือเราใส่รอก็ได้
มันก็จะ อันนี้ก็จะ
ไม่มาก็ค่อยมา
อันนี้ก็จะเสียไปเสียไปฟรีๆเลยสำหรับผ้าอนามัยจริงๆ
ใช่ค่ะ เปลืองมาก
อืมต่อต่อเดือนเนี่ยขออนุญาตนะครับสำหรับสุภาพสตรีโดยส่วนใหญ่เนี่ยหมดกับผ้าค่าผ้าอนามัยเป็นร้อยไหมครับถึงไหมครับ
เอของหนูถึงนะคะส่วนใหญ่ก็จะซื้อมาไว้เยอะๆเลยคือเรากะไม่ได้จริงๆเลยค่ะบางที
อืม
แต่ว่าก็ ถึงร้อยอยู่ค่ะถึงค่ะ
ถ้าถ้าปีหนึ่ง
ส่วนตัวนะคะ
ถ้าใช้ตัวนี้ได้ถึงหนึ่งปีก็ถือว่าจะจะคุ้มค่าใช่ไหมครับผม อ่า
แต่เขาบอกว่าสิบปีนี่แสดงว่าน่าจะใช้ได้เกินหนึ่งปีแล้วก็
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับสิบปีเลยเหรอครับผมโอ้โห
ใช่ค่ะในนั้นเขาบอกว่าสิบปี
อ่า แหม
แต่ก็ต้องลองไปเรื่อยๆนะคะว่าอันจะใช้ได้นานขนาดไหนค่ะ
ก็ คือหนึ่งในส่วนของตรงนี้คือช่วยอุปกรณ์ตัวนี้ช่วยรักโลกและก็คือไม่สร้างขยะสอง
ค่ะ
ถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเลยเกินสิบเดือนไปแล้วก็เริ่มน่าจะเริ่มคุ้มทุนทำให้ อนาคตเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้
ใช่ค่ะ
อืมมีมีอะไรจะเสริมเกี่ยวกับตรงนี้เพื่อจะบอกในส่วนของ น้องๆพี่ๆหรือว่าบอกเผื่อมีคุณสาผมว่า มีคุณสุภาพบุรุษหลายคนแอบเข้ามาฟังแน่เลยอ่ะเพราะว่าบางคนก็เอ่ออยากรู้เพราะว่า เอ่อเรื่องราวพวกนี้บางบางทีก็ไม่ได้เอ่อไม่ไม่ได้มีการ บอกเล่ากันโดยพวกเราแบบแบบสาธารณะเนาะอ่าแต่ตอนนี้หลายๆโครงการของทางสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยชมรมเยาวชนตาบอดไทยก็มีเกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่องเพศเกี่ยวกับเรื่องวัยเจริญพันธุ์กันแล้วเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมันไม่ควรปิดมันควรจะบอกเพื่อให้
ค่ะ
คนเรา รับมือแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างอิสระเสรีเนาะอ่ะแบบอยากบอกอะไรไหมครับ
จริงๆอยากบอกว่าถ้าอยากใช้ชีวิตแบบสะดวกไม่แบบ โอ๊ยประจำเดือนมาทำนั่นทำนี่ไม่สะดวกเลยค่ะใช้ถ้วยอนามัยเลยค่ะตอนแรกอาจจะไม่กล้าแต่พอได้ใช้แล้วติดติดใจแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะลืมบอกไปว่าอาจจะใช้เจลหล่อลื่นหรือว่าใช้ออยล์อะไรก็ได้ค่ะที่ลื่นๆเนี่ย ทาตรงขอบมันแล้วให้ช่วยช่วยให้มันใส่เข้าไปได้ง่ายๆมากขึ้นนะคะใช้ได้นะคะ
อืม
อืมแล้วก็
ครับ
แล้วก็คืออันนี้คือ เจ็บเจ็บครั้งเดียวใช้ได้นานๆค่ะเดี๋ยวถ้าใช้ผ้าอนามัยนี่มันทยอยทยอยซื้อเนาะ
อืม
มันมันดูจะเปลืองแต่อันนี้มันดูแบบ จ่ายครั้งเดียวใช้ได้นานๆเลยจริงๆแนะนำมากๆเลยค่ะ
คือคืออาจจะมีคำถามในหัวหลายๆคนโดยเฉพาะน้องๆน้องๆเยาวชนหรือในกลุ่มสตรีตาบอดก็ยังยังกลัวๆอยู่เพราะว่า
ค่ะ
เอ่ออุปกรณ์หลายๆอย่างพอมันไปเข้าไปในร่างกายมันไม่เป็นไรแน่เหรออะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บไหมมันใส่ๆไปมัน เออมีมันจะมีเลือดประจำเดือนหยดหยดลงมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเออ
แพ้หรือเปล่า
เพราะยิ่ง
เอเท่า
ฮะมีมีมีไหมครับมีมันมีแบบหลุดออกมาไหม
ค่ะ เอเท่าที่ใช้ไม่เลยนะคะ
ไม่เลยใช่ไหมเออแล้ว
ค่ะเพราะอย่างอย่างที่บอกว่าเป็นสุญญากาศพอมันเข้าไปปุ๊บมันเหมือนปิด ช่องทางหมดเลยปิดไม่มีอากาศไม่มีอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหมถามแทนเลยอึดอัดหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะรู้สึกเฉยๆมากๆค่ะถึงบอกว่ารู้อย่างนี้ใช้นานแล้วค่ะ
อืม อืม แล้วแล้วปวดฉี่ยังจะฉี่ได้ตามปกติไหม
ฉี่ได้ตามปกติค่ะเพราะว่าไอ้ที่เราใส่ไปก็คือเราใส่เข้าไปตรง อ่าตรงช่องคลอดตรงอะไรอย่างนี้ของเราค่ะ แต่แต่ปัสสาวะก็จะเป็นอีกอีกที่หนึ่งเนาะ
อืม อ่าอ่า
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันฉี่ได้ปกติเลยค่ะ
แม่ แม่ถามไว้ให้เผื่อน้องๆพี่ๆเขาอยากรู้เออหรือผมอยากรู้เองนะหึ แม่โใช้อันนี้ผมอันนี้ผมใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับผมใช้ไม่ได้นะครับ
แล้ว
แม่
ค่ะแล้วก็จริงๆเสริมมีเสริมอีกนิดนึงจริงๆ
ครับ
ถ้าถ้าเราออกไปนอกสถานที่แล้วจำเป็นต้อง ต้องเปลี่ยนเนี่ยค่ะเราเทแล้วทีเนี้ยจะบอกว่าการใช้สายชำระเนี่ยมันเป็นเชื้อโรคมากๆเลยแล้วก็ถ้าเราจะไปล้างที่อ่างมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
จริงๆมันมีที่ฉีดพกพาจริงๆเห็นใน Shopee มานานแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ซื้อ
อ่า
มันค่ะเป็นกระบอกฉีดชำระสำหรับพกพา
ว่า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 จะหาเหมือนว่าจะหาเหมือนกันเพราะได้ยินข่าวหลายทีเวลาไปโรงแรมแล้วเอ่อไปสัมมนงสัมมนาแล้วเขาเขาไม่มีที่ฉีดก้น
เอาไว้ ล้าง ไม่มีที่ฉีดค่ะ
เออ เออแล้วเราก็ลำบากมีบางโรงแรมให้ขันไว้ขันหนึ่งเราก็งงให้ไว้ทำไมกันเนาะเออนะ
ซื้อมาใช้ส่วนตัวดีกว่าปลอดภัยด้วยค่ะ
อ่าก็ วันนี้ต้องบอกกับเพื่อนๆว่าเอาเป็นความรู้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขออนุญาตคุณบุ๋มบิ๋มไปด้วยว่าเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตติ๊กว่าอาจจะต้องเป็น สิบแปด บวกขึ้นไปนะสำหรับอายุสำหรับเพื่อนๆที่ฟังใน
<laughs>
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ และแท็บทูรีแต่ถ้าใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube เนี่ยน่าจะเป็นแบบเต็มรูปแบบนะครับผมดังนั้น ฝากบอกอะไรกับน้องๆกลุ่มที่ยังยังอยู่ในวัยเด็กกันหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ก็อยากจะฝากให้น้องๆเนี้ยค่ะ รักษาความสะอาดนะคะ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมันเหมือนมันจะมีผลนะคะ บางทีถ้าเราสกปรกเราอะไรมันจะเป็นสาเหตุของการแบบเกิดโรคต่างๆ
ติดติดติดเชื้อเนาะอือ
ได้ด้วยเชื้อติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยไม่ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงด้วยเนาะผู้ชายด้วยอ่ะเออ
ก็ ผู้ชายด้วยค่ะ
เออแม่
แล้วก็ของพวกของพวกนี้ก็คือซื้อมามันก็เป็นเป็นของส่วนตัวเลยอะค่ะ แล้วก็อย่างอย่างที่บอกว่าวิธีทำความสะอาดต่างๆที่บอกไป
อืม อุ้ยงั้นเน้นย้ำงั้นเน้นย้ำเลยได้ไหมอันเนี้ยห้ามแบ่งปันกับเพื่อนใช้นะครับต้องใช้ซื้อของใครของมันนะ
ทั้ง ค่ะ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะมันเป็นของส่วนตัวส่วนตัวค่ะ
เพื่อนเพื่อนมายืมบอกว่าไม่ได้นะอันเนี้ยเราเราเราจะต้องเป็นคนงกนะอันเนี้ยคุณคุณเพื่อนว่างกไม่เป็นไรนะอันนี้บอกว่าเรายอมให้เธอว่าเรางกก็ได้นะห้ามแบ่งนะตัวนี้นะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เพราะว่ามันมันอาจจะเป็นติดเชื้อโรคเชื้ออะไรกันได้นะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่แจ้งไปก็คือเรื่องสายฉีดชำระอะไรอันนี้ก็คำนึงถึงความสะอาดเหมือนกันนะคะ ว่าเราไปใช้ของสาธารณะสาธารณะเนี่ย
อืม
เราไม่รู้เลยว่ามันมันสกปรกขนาดไหนค่ะ
อืม
จริงๆเรื่องความสะอาดนี่ยังมีอีกเยอะนะคะ อยากอยากจะบอกว่าอย่างไปสห้องน้ำสาธารณะเนี่ย ยังมีแผ่นรองชักโครกอ่าพวกน้ำยาอะไรที่ต้องฉีดคือมันเยอะมากค่ะอยาก
ติด หรือไม่ก็เตรียมเตรียมทิชชู่เปียกไปเนาะบางคนก็เตรียมไปเช็ดเช็ดฝานั่งรองสักนิดนึงก็ยังดีอ่า
ใช่ค่ะ ค่ะ อยากอยากแนะนำเลยว่าให้รักษาความสะอาดมากๆค่ะสำหรับเรื่องนี้
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ก่อนส่งท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องๆวัยรุ่นหรือจะเป็นคนที่มีอายุระดับผมหรือสูงกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆคนตาบอดผู้หญิงผู้ชายเองก็ตามอย่างงกเรื่องกางเกงในเนาะเปลี่ยนทุกวันนะซักทุกวันเปลี่ยนทุกวันไม่ต้องซักทุกวันก็ได้เพราะบางคนก็ไม่ขยันแต่ว่าแนะนำให้เปลี่ยนทุกวันเพราะว่ามันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคโดยเฉพาะน้องๆน้องๆเยาวชนผู้ชายหลายๆคนเนี่ยเออบางทีจะม้วนกลายเป็นเลขแปดกันเลยเนี่ยเนาะ
<laughs>
ก็ดูแลความสะอาดกันด้วยอย่าอย่าใส่ซ้ำเพราะบางคนชอบใส่ซ้ำกันก็มีเนาะ
หน้า อืม
อืม
หน้า เอ หน้า บี
อืมแหมมันคุ้นเคยเนาะบางทีมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในวัยหนึ่งนะ
เคยได้ยินมาค่ะ เคยได้ยินมา
<laughs> อยู่ในวัยหนึ่งของชีวิตอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณบุ๋มบิ๋มที่มาร่วมเปิดเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าป้ายยาครั้งนี้ถือว่าเป็นเอ่อเทปที่ผมเองก็ต้องผมเองก็
ค่ะ
อืมมันตอนที่โทรไปคุยกันว่าเออสะดวกไหมเพราะผมเองก็เขิน <laughs> แต่คุณบุ๋มบิ๋มบอกคุณบุ๋มบิ๋มไม่เขินเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ก็ไม่นะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรขนาดนั้นมันคุยกันได้แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็เปิดแล้วเนาะ
อืมใช่ครับผม
เออแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ควรจะรู้ด้วยค่ะไม่ใช่เรื่องที่จะจะปิดกันอะไรเงี้ยค่ะ
นะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันกับป้ายยาจากทางบริการหมอคอมนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ทุกเรื่องราวที่เราได้ยินมา ถ้าเราสามารถที่จะโทรไปหาและให้เขามาป้ายยาพวกคุณได้ผมจะโทรไปทันทีขอบคุณคุณบุ๋มบิ๋มอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
อ่ะวันนี้ป้ายยาจากหนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมและคุณบุ๋มบิ๋มสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ